สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำห่อหมกปลาน้ำดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะคะ ว่าใส่เครื่องปรุงอะไรมั่งนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ ปลาน้ำดอกไม้ค่ะ หั่นค่ะ แล้วเอาแต่เนื้อนะคะ ล้างเกลือให้สะอาดค่ะ แล้วก็มีไข่ มาดามใส่ไข่2ใบนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอย พริกสีฟ้าแดงค่ะ ไว้ตกแต่งให้สวยๆ แล้วก็มีพริกแกงค่ะ พริกแกงละเอียด มีกะทินะคะ วันนี้มาดามจะใส่โหระพาอย่างเดียวค่ะ ใครจะใส่ผักกาดขาวหรือว่ากะหล่ำหรือว่าใบยอก็ได้นะคะ แต่วันนี้ใส่อย่างเดียวค่ะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ เราจะทำกระทงกันค่ะ กระทงเราไปลนไฟก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาแตกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกบกันอย่างนี้ค่ะ ประกบกัน2ชิ้นนะคะ ประกบกัน แล้วก็พับค่ะ ถ้าเราพับตื้นๆอย่างนี้เขาก็จะทำให้เขาใหญ่กว้างขึ้นนะคะ แล้วพับสี่ด้านนะคะ แล้วก็แม็ก จะใช้แม็กก็ได้ค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ นี่ทำส่งกระทงใหญ่หน่อยค่ะ เพราะเราทำทานเองนะคะ ใครทำขายก็ทำเล็กๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ดำทำใหญ่ๆไปเลย ไอ้ที่เรานี้เราก็เอาถ้วยนะคะ ถ้วยวัดเอาค่ะ เอาถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ คว่ำลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามีดกรีดเอานะคะ กรีดให้เขากลมๆค่ะ เราจะเอาหน้าเขาประกบกันค่ะ แล้วก็ทำดูลายเส้นใบตองนะคะ ถ้าใบตองเราไม่ตากแดดเราก็เอาไปโดนไฟได้นะคะ ให้เขานิ่มนะคะ โดนไฟค่ะให้เขานิ่ม เวลาเรากัดเขาจะไม่แตกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวมาดามทำให้เสร็จก่อนแล้วเรามาปรุงเครื่องกัน อันนี้เราก็มาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็กะเอานะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วใส่ไข่2ใบนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ น้ำใส่เนื้อปลาอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่ปลากายนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าเราใส่เนื้อปลากายเราใส่ไข่แค่ใบเดียวก็พอค่ะ แต่นี้มาดามไม่ได้ใส่เนื้อปลากายนะคะ ใส่เป็นปลาน้ำดอกไม้ค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยนะ เราไม่ใส่เยอะ นี่ค่ะ เราจะใส่โหระพาลงไปนะคะ ใส่โหระพาลงไปแล้วก็จะตักเนื้อปลาใส่เลยค่ะ เราจะนึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันค่ะ เราจะนึ่งประมาณ15นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วเราจะมาทำน้ำกะทินะคะ ที่จะไปราดข้างบนค่ะ น้ำกะทิค่ะ เราจะใส่แป้งมันลงไปประมาณครึ่งช้อนนะคะ นี่ค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ เราจะคนเข้ากันให้เข้ากันนะคะ เราจะไปอุ่นไฟนะคะ ใส่แป้งมันประมาณครึ่งช้อนชา ประมาณช้อนชาก็ได้ค่ะ เพื่อให้กะทิเขาเหนียวนะคะ อุ่นเฉยๆนะคะ ไม่ให้เขาแตกมันนะคะ เวลาไปอุ่นกะทิแล้วเรามาราดกันนะคะ ตอนนี้เราก็นึ่งครบ15นาทีแล้วค่ะ เราก็จะหยอดกะทิลงไปนะคะ จะใส่กะทิลงไปค่ะ ทำกระทงใหญ่นิดนึงนะคะวันนี้ เราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ตอนนี้ห่อหมกของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้ของมาดามก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ลองมาทำทานดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ